ส่วนช่วงนี้มาแลในเรื่องของการยกระดับในเรื่องของ OTOP กันมั่ง ต้องบอกว่ายุคนี้ยุคดิจิทัล เราก็ต้องมีการยกระดับค่ะ โดยจังหวัดสงขลานะคะ ได้เดินหน้าพัฒนาผู้ประกอบการ OTOP สู่ยุคดิจิทัล เปิดอบรมเสริมทักษะการตลาดออนไลน์ และก็ใช้ AI เพิ่มขีดความสามารถทางธุรกิจค่ะ ที่ห้องประชุมเฟื่องฟ้าโรงแรมหาดใหญ่พาราไดซ์แอนด์รีสอร์ท อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นายชูชีพธรรมแพทย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรม พัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการสู่ยุคดิจิทัล ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 ถึง 30 มกราคมค่ะ โดยมีนางจารุวรรณจันมาผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ที่ขึ้นทะเบียนระหว่างปี 2557 มาจนถึงปี 2569 เข้าร่วมการอบรมอย่างพร้อมเพรียงค่ะ โครงการดังกล่าวนะคะได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมการพัฒนาชุมชน เพื่อเสริมสร้างศักยภาพผู้ประกอบการ OTOP ให้มีความรู้และการทักษะด้านการตลาดดิจิทัล สามารถปรับตัวและการแข่งขันในโลกออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยกิจกรรมการอบรมครอบคลุมทั้งการตลาดและก็การใช้ AI การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อวางแผนการตลาด การสร้างคอนเทนต์ การถ่ายภาพสินค้า การจัดทำเว็บไซต์ การขายสินค้าออนไลน์ และก็การนำข้อมูลเข้าสู่ระบบตลาดดิจิทัลค่ะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็กล่าวว่าปัจจุบันโลกได้ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ ผู้ประกอบการโดยเฉพาะระดับชุมชนและ OTOP จำเป็นต้องพัฒนาทักษะและปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและสร้างความเข้มแข็งให้กับธุรกิจอย่างยั่งยืนนะครับ พร้อมกันนี้ได้บอกชื่นชมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสงขลาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ร่วมกันผลักดันการจัดอบรมครั้งหนนี้รวมถึงขอบคุณวิทยากรที่มาให้ความรู้ประสบการณ์อันเป็นประโยชน์พร้อมเชิญชวนผู้เข้าร่วมอบรมนะครับนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาธุรกิจของตัวเองเพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากและขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดสงขลาให้ยั่งยืนต่อไปนะครับ